โลกใต้ท้องทะเลที่งดงามนั้นแฝงไปด้วยอันตรายจากเหล่าปลาพิษ ซึ่งแต่ละชนิดล้วนมีกลยุทธ์การเอาชีวิตรอดอันน่าทึ่ง บางชนิดพรางตัวได้อย่างแนบเนียนไปกับแนวปะการัง บางชนิดฝังตัวเงียบสงบอยู่ใต้ผืนทรายเพื่อรอคอยการจู่โจม หรือแม้กระทั่งปลากระเบนที่มีลวดลายสวยงาม แต่กลับซ่อนอาวุธร้ายแรงไว้ที่ปลายหาง ทุกการเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้คือการแสดงให้เห็นถึงการปรับตัวขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อการล่า การหลบหลีก หรือการป้องกันตัวด้วยสีสันและพิษที่แฝงไว้ ในคลิปนี้ Abdulthaitube จะพาทุกคนดำดิ่งสู่โลกของเก้าปลาพิษที่มีการปรับตัวอันน่าทึ่ง เพื่อเรียนรู้วิถีชีวิต อาวุธลับ และข้อเท็จจริงที่น่าสนใจ ซึ่งซ่อนอยู่ใต้ผืนน้ำครับ การบริโภคอาหารทะเลอาจมีความเสี่ยงจากการปนเปื้อนของโลหะหนัก เช่นปรอท สารหนู แคดเมียม และตะกั่ว ซึ่งส่งผลเสียต่อสมองได้ เพื่อเป็นทางเลือกที่ปลอดภัย KLARITY Omega ทรี Norway Daily คือผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการคัดสรรและตรวจสอบความบริสุทธิ์ ทำให้คุณได้รับโอเมก้า ทรี เพื่อการดูแลสมองอย่างมั่นใจ และปราศจากสารปนเปื้อน สนใจสั่งซื้อหรือดูข้อมูลเพิ่มเติมที่ clarity dot asia slash abdul mystery หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ หนึ่ง ปลาหินดำ ปลาหินดำหรือ Black Stonefish ที่มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Synanceia verrucosa คือหนึ่งในนักพรางตัวชั้นยอดแห่งท้องทะเล มันอาศัยอยู่บริเวณน้ำตื้นของทะเลแดงและมหาสมุทรอินโด-แปซิฟิก ด้วยรูปลักษณ์ที่คล้ายก้อนหินซึ่งปกคลุมด้วยตะไคร่ ประกอบกับสีน้ำตาลหรือเทาที่แซมด้วยสีเหลือง ส้ม หรือแดง ทำให้มันสามารถหลอมรวมเข้ากับสภาพแวดล้อมอย่างแนวปะการังและกองหินได้อย่างสมบูรณ์แบบ ปลาหินดำมีขนาดโตเต็มที่ได้ยาวประมาณ สี่สิบ เซนติเมตร และเป็นนักล่าที่ใช้ความอดทนในการซุ่มรอให้เหยื่อว่ายผ่าน ความสามารถในการพรางตัวนี้ไม่เพียงแต่ช่วยในการล่าเหยื่อ แต่ยังใช้เพื่อป้องกันตัวจากศัตรูอีกด้วย ที่สำคัญปลาชนิดนี้ได้รับการยอมรับว่าเป็นปลาที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก โดยมีหนามพิษ สิบสาม อันบนหลัง ซึ่งเชื่อมต่อกับต่อมพิษ พิษของมันประกอบไปด้วยโปรตีน verrucotoxin ที่ก่อให้เกิดอาการปวดอย่างรุนแรง ช็อก อัมพาตและเนื้อเยื่อตาย พิษปริมาณเพียง สิบแปด มิลลิกรัมก็สามารถทำให้เสียชีวิตได้ โดยเฉพาะในกลุ่มเด็ก ผู้สูงอายุ หรือผู้ที่ภูมิคุ้มกันบกพร่อง แม้จะเคลื่อนไหวช้าแต่ปลาหินดำสามารถพุ่งเข้าจู่โจมเหยื่อจำพวกปลาและสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังได้อย่างรวดเร็ว ในบางวัฒนธรรมแถบเอเชีย ปลาชนิดนี้ถูกนำมาบริโภค หลังจากกำจัดหนามพิษออกและปรุงให้สุก เนื่องจากพิษจะสลายไปเมื่อโดนความร้อน สอง ปลาแมงป่องยักษ์ ปลาแมงป่องยักษ์คือสมาชิกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในวงปลาแมงป่องทะเล มันปรับตัวเข้ากับแนวปะการังในมหาสมุทรอินเดียและแปซิฟิกได้อย่างยอดเยี่ยม ลักษณะเด่นคือลำตัวอ้วนสั้น หัวใหญ่ ตาโต และผิวหนังที่หยาบกร้าน ซึ่งปกคลุมด้วยหนามและตุ่ม ช่วยให้มันพรางตัวเป็นส่วนหนึ่งของโขดหินหรือปะการังได้อย่างแนบเนียน ปลาชนิดนี้เป็นนักล่าที่ออกหากินในเวลากลางคืน โดยจะซ่อนตัวนิ่งๆเพื่อรอเหยื่ออย่างปลาและกุ้งให้เข้ามาในระยะจู่โจม พิษของมันนั้นมีความรุนแรง โดยมาจากหนามบริเวณครีบหลัง ครีบอก และครีบท้อง ซึ่งเชื่อมต่อกับต่อมพิษโดยตรง ผู้ที่ถูกแทงจะเกิดอาการปวดบวมอย่างรุนแรง และอาจนำไปสู่ภาวะช็อกหรือเนื้อตายได้ แม้จะไม่ใช่พิษที่ทำให้เสียชีวิตบ่อยครั้ง แต่ก็จำเป็นต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วน โดยปกติปลาแมงป่องยักษ์มักอาศัยอยู่ตามแนวปะการังน้ำตื้น ทำให้มีความเสี่ยงที่มนุษย์จะเหยียบไปโดนมันเป็นปลาที่รักสันโดษและมักถูกจับได้โดยบังเอิญจากการประมงด้วยอวนลาก สาม Devil Stinger Devil Stinger เป็นปลาพิษที่เชี่ยวชาญการพรางตัวบนพื้นทรายและแนวปะการังในมหาสมุทรอินเดียตะวันตกและแปซิฟิก มันมีลำตัวแบน หัวแบน ปากและตาชี้ขึ้นด้านบน ผิวหนังปกคลุมด้วยหนามและตุ่ม ช่วยให้มันกลมกลืนไปกับสภาพแวดล้อมได้เป็นอย่างดี พฤติกรรมการล่าของมันคือการฝังตัวอยู่ใต้ทรายในเวลากลางวัน และออกหากินในเวลากลางคืน โดยใช้ครีบอกคลานไปตามพื้นทะเลเพื่อเข้าใกล้เหยื่ออย่างเงียบเชียบ พิษของมันมาจากหนามบนหลังซึ่งเชื่อมต่อกับต่อมพิษ และมีส่วนประกอบของโปรตีน verrucotoxin เช่นเดียวกับปลาหินดำ ทำให้เกิดอาการปวดบวมรุนแรงและอาจนำไปสู่การเสียชีวิตได้ และหากถูกคุกคาม มันสามารถกางครีบอกที่มีสีสันสดใสออกเพื่อข่มขู่ศัตรูได้ สี่ Spiny Devilfish Spiny Devilfish มีความสามารถในการพรางตัวเข้ากับพื้นทรายและโคลนในทะเลจีนและญี่ปุ่นได้อย่างน่าทึ่ง มันมีรูปร่างแบน หัวเว้า ตาและปากชี้ขึ้นด้านบน ผิวหนังปกคลุมด้วยหนามและตุ่ม ทำให้ดูกลมกลืนไปกับพื้นทะเล ในช่วงกลางวันมันจะฝังตัวอยู่ใต้พื้นทรายและออกล่าเหยื่อในเวลากลางคืน โดยใช้ครีบอกคลานไปตามพื้นทะเล พิษของมันมาจากหนามบนหลังหากสัมผัสจะทำให้เกิดอาการปวดบวมอย่างรุนแรง และอาจเป็นอันตรายถึงชีวิต หากไม่ได้รับการรักษาทันที เช่นเดียวกับปลาในวงเดียวกันเมื่อถูกคุกคาม มันจะกางครีบอกที่มีสีสันสดใสออกเพื่อเป็นการเตือนศัตรู ห้า Dollfus stargazer Dollfus stargazer เป็นปลาทะเลที่ปรับตัวเข้ากับการใช้ชีวิตบนพื้นทรายในมหาสมุทรอินเดียตะวันตก ตั้งแต่อ่าวซูเอซไปจนถึงอ่าวเปอร์เซียลักษณะเด่นของมันคือหัวที่ใหญ่และแบน โดยมีดวงตาอยู่บนสุดของหัว ทำให้ดูเหมือนกำลังจ้องมองดวงดาวอยู่ตลอดเวลา มันใช้วิธีฝังตัวอยู่ใต้พื้นทรายโดยโผล่มาเพียงตาและปากเพื่อดักรอเหยื่อที่ว่ายผ่าน จากนั้นจึงพุ่งเข้าโจมตีอย่างรวดเร็ว พิษของมันมาจากหนามบริเวณหลังและเหงือก ซึ่งทำให้เกิดอาการปวดอย่างรุนแรง ยิ่งไปกว่านั้นปลาในวงนี้บางสายพันธุ์ยังมีความสามารถพิเศษในการสร้างประจุไฟฟ้าได้สูงถึง ห้าสิบ โวลต์ เพื่อใช้ป้องกันตัว หก ปลาดุกทะเล ปลาดุกทะเลสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมแนวปะการังในแถบอินโด-แปซิฟิกได้อย่างดีเยี่ยม ลำตัวของมันมีสีน้ำตาล และมีลายแถบสีขาวพาดตามยาว หัวแบน และมีหนวดแปดเส้นรอบปาก อาวุธอันตรายของปลาชนิดนี้คือหนามพิษที่ครีบหลังและครีบอก ซึ่งสามารถทำให้เกิดอาการเจ็บปวดอย่างรุนแรง เซลล์ในร่างกายถูกทำลายและอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ นอกจากนี้มันยังมีอวัยวะรับสัมผัสพิเศษที่เรียกว่า Ampullae of Lorenzini ซึ่งช่วยให้มันสามารถตรวจจับสนามไฟฟ้าที่เกิดจากสิ่งมีชีวิตอื่นได้ ความน่าทึ่งของมันยังรวมไปถึงวงจรชีวิต โดยลูกปลาที่เพิ่งฟักจะรวมตัวกันเป็นฝูงแน่นคล้ายลูกบอลเพื่อป้องกันตัวเองจากผู้ล่า ในขณะที่ตัวเต็มวัยจะใช้ชีวิตอย่างสันโดษหรือรวมกลุ่มกันเล็กน้อย เจ็ด Blackfoot Firefish Blackfoot Firefish เป็นปลาในวงเดียวกับปลาสิงโต พบได้ตั้งแต่ชายฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ของแอฟริกาไปจนถึงญี่ปุ่นและอินโดนีเซีย โดดเด่นด้วยหางยาวและครีบอกที่แผ่กว้างราวกับพัด ซึ่งมีสีแดงสลับลวดลายสีน้ำเงินสวยงาม เมื่อถูกรบกวนมันจะกางครีบออกจนสุดเพื่อให้ศัตรูตกใจ และยังใช้เทคนิคเดียวกันนี้ในการต้อนเหยื่อให้จนมุมอีกด้วย อันตรายของมันซ่อนอยู่ที่หนามบนครีบหลังซึ่งเชื่อมต่อกับต่อมพิษหากถูกแทงจะทำให้เกิดอาการเจ็บปวดเฉียบพลัน บวมแดง และในบางรายอาจมีไข้หรือคลื่นไส้ร่วมด้วย แปด ปลากระเบนลายตานกยูง ปลากระเบนลายตานกยูง หรือโปตาโมทริกอนโมโตโร คือหนึ่งในนักล่าแห่งลุ่มน้ำ Amazon โดยลักษณะเด่นคือจุดสีเหลืองส้มล้อมรอบด้วยขอบสีดำคล้ายดวงตาของนกยูงกระจายอยู่ทั่วแผ่นหลังซึ่งช่วยในการพรางตัวเข้ากับพื้นท้องน้ำได้อย่างดีเยี่ยม มันเป็นนักล่าที่ใช้วิธีซุ่มโจมตี โดยจะฝังตัวอยู่ใต้ทรายเพื่อรอเหยื่อ อันตรายของมันซ่อนอยู่ที่เงี่ยงแข็งบริเวณหาง ซึ่งมีปลอกหุ้มเนื้อเยื่อพิษอยู่ เมื่อมันใช้หางฟาดหรือแทง ปลอกนี้จะฉีกขาดและปล่อยพิษเข้าสู่บาดแผลโดยตรง ทำให้เกิดอาการปวดแสบอย่างรุนแรง บวมอักเสบ และอาจรุนแรงถึงขั้นทำให้เนื้อเยื่อตายได้ เก้า ปลาวีเวอร์ ปลาวีเวอร์เป็นหนึ่งในปลาพิษไม่กี่ชนิดที่พบได้ในน่านน้ำสหราชอาณาจักร และถือเป็นนักพรางตัวชั้นครูแห่งพื้นทรายในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและมหาสมุทรแอตแลนติกตะวันออก มันมีลำตัวยาวเรียว หัวใหญ่ และดวงตาชี้ขึ้นฟ้า ในช่วงกลางวันปลาวีเวอร์จะฝังตัวอยู่ใต้ทรายเพื่อซุ่มโจมตีเหยื่อจำพวกกุ้งและปลาขนาดเล็ก เนื่องจากปลาชนิดนี้ไม่มีถุงลมว่ายน้ำเหมือนปลากระดูกแข็งส่วนใหญ่ทำให้ร่างกายจะจมลงทันทีเมื่อหยุดว่ายน้ำ การฝังตัวจึงเป็นกลยุทธ์การเอาชีวิตรอดที่ดีที่สุด หนามพิษของมันอยู่บนครีบหลังและบริเวณเหงือก ซึ่งสามารถทำให้เกิดอาการปวดแสบรุนแรง และอาจนำไปสู่การหมดสติได้หากไม่ได้รับการรักษา ที่น่าสนใจคือในบางครั้งปลาวีเวอร์จะถูกนำไปใช้เป็นวัตถุดิบในซุปปลาบูยาเบสของฝรั่งเศส แต่ต้องกำจัดหนามพิษออกก่อนจึงจะปลอดภัย